หากพูดถึงใบเตยเราจะนึกถึงกลิ่นหอมๆที่ใช้ในการทำขนมนะครับ แต่ยังมีใบเตยอีกหนึ่งชนิดครับ ที่สามารถนำมาใช้ในการจักสานได้ นั่นคือใบเตยหนาม ใบเตยหนามนำมาจักสานอย่างไร มีที่ไปที่มาอย่างไร สร้างชีวิตใหม่วันนี้ เราจะพาไปพบกับกลุ่มบ้านตาทึง ที่มีการนำเอาใบเตยหนามมาใช้ในการจักสานเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปติดตามกันครับ
บ้านตาทึงหมู่ สิบเอ็ด ตำบลหัวเสือ เป็นหมู่บ้านหนึ่งในพื้นที่อำเภอขุขันธ์ที่มีภูมิปัญญาในการจักสานใบเตยหนาม และมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น มีความโดดเด่นและเอกลักษณ์เฉพาะในเรื่องการจักสาน การย้อม และการใช้สี ต้นเตยหนามเป็นพืชในพื้นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของท้องถิ่น ใบใหญ่ หนา เส้นใบมีคุณสมบัติเหมาะที่จะนำมาทอและจักสาน ซึ่งแต่เดิมชาวบ้านได้นำมาทอเสื่อและทำผนังบ้าน กลุ่มสตรีบ้านตาทึงได้มีแนวคิดอยากที่จะพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากขึ้น จึงได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้สตรีและครอบครัว โดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้มีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ กรรมวิธีและเทคนิคต่างๆ ในการเพิ่มมูลค่ากลายมาเป็นหมอนใบเตยและกระเป๋าแบบต่างๆ ซึ่งได้รับความนิยมและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรีบ้านตาถึงเป็นอย่างดี ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษได้ส่งเสริมและสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง โดยส่งกลุ่มสตรีบ้านตาถึงเข้าร่วมโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม จัดโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ร่วมกับสวทช โดยการนำเอานาโนเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตกระเป๋าใบเตย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลุ่มสตรีบ้านตาถึงได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดกระเป๋าแฟชั่นในงานมหกรรมตลาดนัดสร้างอาชีพ ซึ่งจัดโดยสคสร้างความภาคภูมิใจให้แก่กลุ่มเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ศูนย์ยังได้ส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ผ่านศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์อีหลาลำดวน และ Thailand Postmart ซึ่งถือเป็นการสืบทอดภูมิปัญญา พัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ สู่การนำมาซึ่งรายได้ให้สตรีและครอบครัวอย่างยั่งยืน
และนี่คือผลิตภัณฑ์กระเป๋าใบเตยสวยๆ จากกลุ่มสตรีบ้านตาถึง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งยังมีให้เลือกอีกหลากหลายแบบกันเลยนะครับ มากมายที่ทุกท่านสามารถที่จะเลือกซื้อกันได้ สนใจสั่งซื้อติดต่อได้ที่ช่องทางการติดต่อบนหน้าจอตอนนี้นะครับ ครั้งต่อไปสร้างชีวิตใหม่เราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอะไรจากกลุ่มอาชีพกลุ่มไหน รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ